တနံၤညါဒုးယဒူဒူအ birthday ပှ့ၤန့ၢ်အီၤကိၣ်ဖိနီၢ်ဖိ ကဟဲဟ့ၣ်လီၤတကိးလၢကၠိလီၤ. အံၤ the cake နဟၢ ကိၣ်တခါအံၤ အ cake အ cake ပကိးလၢ cupcake မး တၢ်တခါအံၤ တလိၣ်ဖိတလိၣ်ဖိ အသကိးန့ၣ် ကအိၣ်ဝဲ 26 ဂၤ, 26 ဂၤန့ၣ် ပှ့ၤန့ၢ်အီၤလိၣ် 50, ပှၤလၢထးခိၣ်ဝံၣ်ဖးမုၢ်တကီၢ်ဘၣ်တဂၤခံလိၣ်န့ၣ်. Okay ကဲ ပကလဲၤကၠီလီၤ. အမိၢ်လဲၤကၠီန့ၢ်အီၤ cake အမိၢ်လဲၤကၠီန့ၢ်အီၤ cake လံ. ကၠီလၢအခု တဝီဃီဒုတလၢာ်ဘၣ် ကဘၣ်တဝီခံဝီယါယကနၣ်ဃီ, က့ ကၠီကိၣ်လီၤ. ကွၢ် ကွၢ် ယဒူဒူ အဝဲလီၤဆီကတၢၢ်လၢပှၤကျါတဂၤလီၤ. တၢ်အ uniform လၢခူဟ့ၣ်လီၤဒၣ် အကးဝဲတဘၣ်, အနီၢ်ဒိၣ်ကတၢၢ်. တနံၤညါအ birthday ဟဲကၠီန့ၢ်ကိၣ်ဒီး cake, cupcake ဂၤစဲးဂၤစဲး, လၢအံၤလၢအံၤ ကွၢ်ကွၢ်ထံ ကွၢ်ကွၢ်ထံ, အကၠိသရၣ်ကမၤန့ၢ်အီၤကလဲၣ်, န့ၣ် ဒူဒူလၢန့ၣ်န့ၣ် ဒူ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  တၢ်လွံၢ်နံၣ်လံ, တၢ်လွံၢ်နံၣ်လံ, နီၢ်ဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ, လၢ class နီၢ်ဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ, ကးဆ့ကၤလီၤဆီကတၢၢ်က့ၤလီၤ. ကွၢ်ထံ ကွၢ်ထံ. ဖံဒူဒူ <laughs> နံၤထီၣ်ကယီကယီဒူဒူ.
วันนี้วันเกิดดูดู เด็กๆ ต้องร้องเพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไร เพลง Happy Birthday ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราร้องเพลง Happy Birthday สองรอบได้ไหมคะ โอเค พร้อมนะ
အသးခု အသးခု အသကိးသးခု.
ที่เดิม ที่เดิมนะคะ
ก่อนนู้นคุณเลย
ยืนนิ่งๆ เดี๋ยวเราต้องร้องเพลงให้พี่ดูดูก่อน เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมนะคะ เราต้องร้องเพลงเสียงดังๆ เสียงเพราะๆ ใช่ค่ะ Happy birthday to you เราจะร้องสองรอบนะคะ โอเคไหมคะ ร้องเพราะๆ นะคะ เหมือนนักร้องที่ร้องนะคะ ไม่ใช่ตะโกนนะ
เหลือปะ
อารามของ
อะไรนะไว้ป่าโมบ้านบอก เดี๋ยวรอแป๊บนึง น้องอยู่ดีๆ ค่ะ วันนี้วันเกิดพี่ดูดู เดี๋ยวพี่ดูดูจะเอาขนมเค้กมาแจกให้น้องๆ เพื่อนๆ น้องๆ อยากทานไหมคะ อยากทานใครห้าม
<laughs> ပှၤ ယဖိခွါ ယဖိခွါပန့ၢ် birthday တဘိအံၤ ဝဲအါယၤသံ
ใหญ่ๆ โอเค
ဘၣ်လၢသီခါဖၠၣ် သီခါဖၠၣ်ပန့ၢ်
หนึ่ง สอง สาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. သးဖှံကမၤတၢ်မဲာ်ညါဂၤ Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ปรบมือดังๆ ให้พี่ดูดูหน่อย เสียดายไม่มีเทียน อ่ะ น้องมาเข้าแถว
เข้าแถว
ให้พี่ดูแถว เข้าแถว เข้าแถว
น้องก่อนลูก น้องก่อน
เดี๋ยวเราจะนั่งอย่างนี้เลยนะ
ဒူဒူလဲၤနီၤလီၤသကိးနီၤ ဖိခွါ.
ขอบคุณค่ะ
ဒူဒူဟ့ၣ်နီၤလီၤသကိး ဒူဒူဟ့ၣ်နီၤလီၤသကိး ဘၣ်တဲ. ဒူဒူဟ့ၣ်နီၤလီၤသကိး တဂၤတလိၣ် တဂၤတလိၣ် တဂၤတလိၣ်နီၤ ဟ့ၣ်လီၤသကိး ဖိခွါ ဟ့ၣ်လီၤသကိး OK. ဝါ ကနၣ်နၤ
เดี๋ยวก่อนลูก ช้อน
ဟ့ၣ်သးကအီၣ်ဆိ ช้อน ช้อน
รอช้อนก่อนลูก รอช้อนแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวได้ทุกคนครับ ได้ทุกคน เอ๊ะ คนละสองชิ้นน่าจะได้อยู่นะ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหยุด นั่นไง นั่นเหนือ นั่นเหนือมาสิ
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ เห็น นึกว่าเพิ่งกลับบ้านเหรอ กลับบ้าน
เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆ มาได้แล้ว มาหาคุณตานะ เชฟเชฟมานี่ เชฟเชฟ เออ ได้ช้อนแล้วก็มาก็ไม่ได้ มา ช้อน
เอานี่มา
เอาช้อนค่ะ
ยิ้มให้เพื่อนด้วยสิ ยิ้มให้เพื่อนด้วยสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้เพื่อนหน่อย
เป็นคนไม่ค่อยยิ้ม နံၤထီၣ်စဲးသၢ ဖိခွါ နံၤထီၣ်သၢ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
เอายิ้มให้เพื่อนหน่อย
พี่พีทเดินดูด้วยสิพี่พีทค่ะ
เอายิ้มหน่อย
ไปนั่งเป็นแถวนะ
เอายิ้มหน่อย
နံၤစဲးသၢ ဖိခွါ ตก ตก เอาชิ้นใหม่ เอาใหม่ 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 เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่
อ้าว อันนี้ของพี่ดูดู อันนี้ของพี่ดูดู ให้คุณ
โอเค
ให้มดก่อน ให้มดก่อน
กาฟิล กาฟิล โอเค
ให้คุณแอนไหม
โอเค အိၣ်လၢကိၣ်တခါဒံး ခဲကီး ဘၣ်မၢခူဟ့ၣ်နီၤလီၤက့ၤလီၤ လၢတၢ်ခါ ကန့ၢ်ဝဲတဂၤတလိၣ် คนละชิ้น อย่างละหนึ่งชิ้น Okay, ခဲအံၤလီၤ, တၢ်ဘျုး.
อร่อยนะคะ เอาช้อนลูก นะคะ วันนี้วันเกิดใคร